แล้วก็วันนี้นะคะบางช่วงบางตอนนายกได้พบกับประชาชนในนามรวมไทยสร้างชาติที่มารอต้อนรับค่ะคือเป็นประชาชนกลุ่มชนเผ่านะคะลาฮูลีซออาคา กลุ่มชาวม้งนะคะคือที่เชียงรายก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในจำนวนมาก กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็มารอนายกนะคะแล้วก็มีการมอบเสื้อเป็นเสื้อชนเผ่าให้กับนายกนะคะแล้วก็นายกก็ใส่ด้วย นายกได้ใส่เสื้อกั๊กของชนเผ่าอันนี้เป็นชนเผ่าลีซอนะคะถ้าได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ออกแบบโดยดีไซเนอร์รุ่นใหม่นะคะคือนี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
รวมไทยรักชาติ รวมไทยรักชาติรวมไทยรักชาติรวมไทยรักชาติรักทุกคน
โอ้เป็นไงคะเสื้อเก๋ไหมเป็นเสื้อกั๊กที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์คนรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อของชนเผ่าลีซอนายกก็เอามาใส่ด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่หลายๆคนเนี่ยก็ไปรอต้อนรับลุงตู่วันนี้คุณสุชาติก็ใส่อะคุณสถาพร
คือทุกคนใส่หมดอะ ไปแล้วก็ใส่หมด
อ๋อ
เห็นนี่คุณพีรพันธ์
คุณพิรพันธ์
นะฮะมองด้านข้างก็เห็นแวบหนึ่งก็คุณพีรพันธ์นะฮะ
เนียบนะเนียบมาก
นี่ฮะ ก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ มีชาวบ้านเนี่ยกลุ่มนี้นะฮะ อย่างที่บอกนะร้องเพลงให้กำลังใจเรารักลุงตู่รวมไทยสร้างชาติตะโกนเนี่ยบอกนะฮะแล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านบอกเนี่ยนะบอกว่าขอบคุณนายกที่ช่วยเหลือจนสำเร็จในยุคนี้นะฮะ บอกว่า ตอนที่เป็นทักษิณนั้นเนี่ยไม่สนเลยนะแต่มาทำสำเร็จที่ท่าน นี่ นะฮะ คือบอกทุกอย่างเนี่ยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แถวๆนี้ตอนสมัยทักษิณเนี่ยทักษิณไม่ได้สนใจเลย พอสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มาทำสำเร็จ ขณะที่นายกก็บอกว่าอะไรที่ให้ได้ก็จะทำให้รักทุกคนเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็บอกว่า หลังจากเสร็จจากจุดนี้เนี่ยนายกก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปที่จุดจอด ไปที่อำเภอแม่สายด่านศุลกากรแม่สายก่อนขึ้นรถเนี่ยนะฮะ ที่ศูนย์ฝึกอบรมผาหมีเนี่ยก็มี คน3คนเนี่ยไปยืน ชูสัญลักษณ์3นิ้วใส่นายก
ก็คือก่อกวนอ่ะพูดง่ายๆ
ก่อกวนแต่ว่าทีมงานเนี่ยถ่ายรูปไม่ทันเพราะว่าอยู่ระหว่างการเดินทางไงก็ยังอยู่บนรถ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีคนไปชู3นิ้ว
ค่ะ
นะฮะ